Search หน้าจอขึ้นตรง search ไหมคะ Google เนี่ย
ขึ้นครับ
เออ สมมติว่าเราสนใจ กระบวนการซื้อขายนมของ ลองนะ กระบวนการจำหน่าย นมไทยเดนมาร์กครูเป็นแฟนพันธุ์แท้ไทยเดนมาร์ก แต่จริงๆ ชอบกินนมดาลุ่มของบ้านเรา แต่ถ้าหาซื้อยากก็ไทยเดนมาร์กเลิศสุดละ อ่ะ ขยายตลาดส่งไทยแลนด์ ผลิตภัณฑ์ยอดนิยม นี่ รูปภาพสำหรับกระบวนการจำหน่ายนม ลองดูที่รูปภาพก่อนก็ได้ นี่แยะเลยลองดูนี่ อันนี้เป็น มี flow ขึ้นมา แต่มันเป็นเรื่องของอะไร กระบวนการผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์อ่ะ คลิกเลย อินเทอร์เน็ตมหาลัยนะเนี่ย เนี่ยนะคะ ขั้นตอน กระบวนการขั้นตอนใช่ไหม มันไม่มีอธิบายอะไรเลยหรอ กระบวนการผลิตไอศครีม เนี่ยมันจะมีบอกอยู่เหมือนกันว่า raw milk from farm อันนี้เราก็ใส่ว่า workflow การผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์ก็ได้นะ ถ้าเราอ่านผังเป็นนะ แต่บางที่เขาจะบอกรายละเอียดมาด้วยก็ มีการเช็คแล้วก็ raw material ก็คือน้ำนมดิบจากฟาร์มมาถึงปุ๊บ เราก็มาใส่ bulk milk on truck ใช่ไหม เป็นที่จัดเก็บ เป็น truck เป็น truck ใส่ เก็บเป็นถังใส่นมน้ำนมดิบอ่ะใช่ไหมคะ โดยตรงนี้ก็จะต้องมีเป็น temperization ก็คือว่าอุณหภูมิที่ควบคุมนะคะเท่าไหร่แล้วก็มา cool down มันมาอุณหภูมิปกติแล้วมา cool down ให้มันเหลือกี่เท่าไหร่นะคะ ก็แต่ในระหว่างนี้ก็คือส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเอาไว้เช็คใช่ไหมเช็คสุ่มตรวจ แต่ว่าในการใส่ milk on truck เราก็จะต้อง cooling ให้มันน้อยกว่า 8 องศา แล้วก็มาจัดเก็บให้น้อยกว่า 8 องศา อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันมีกระบวนการ ผลิต ของพวกนี้มันก็จะเป็นภาพหมดเลย นะ เนี่ยเราก็สามารถเอาไปวาดใส่ได้ ถ้าเราอ่านเป็นนะ แต่ถ้าเราอ่านไม่เป็นไม่ work เราก็แบกออกไปก่อน แล้วก็ ลองดูซิว่ามันมีกระบวนการ อื่นๆไหมที่จะเห็น flow ของมัน สายพระเนตร ต้องลองไป search ดูนะ นี่เป็นที่มาที่ไปเฉย เน็ตก็หมุนติ้วมากเลย ขั้นตอนการผลิตนม นี่ไง นี่ก็เป็นขั้นตอนที่แปลมาจากกราฟเมื่อกี้เนี่ยแหละ เนี่ยเราก็เอามาใส่ได้เอามาเติมใน Word ในช่องได้ นะ ขั้นตอนการรับน้ำนมขั้นตอนอันนี้แต่ สิ่งที่จะต้องเติมก็คือต้องรู้เนี่ยว่า รับน้ำนม ดิบ ที่โรงงาน มัน share screen ให้มันเป็นจอคู่กันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มันต้อง stop อ่ะมันต้อง ขึ้นไหม มันมีอะไรมันมีอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมาเทียบไหม เห็นไหมคะ
มันเป็นจอดำครับขึ้นมา
กลายเป็นจอดำหมดเลยเหรอ กลายเป็นจอดำเหรอ
มันมีหน้าต่างจอดำขึ้นมานะครับ ที่อาจารย์กำลังเลื่อนอยู่นะครับมันเป็น
ครูจะให้มันเทียบสองไฟล์ให้ดูให้เห็นไง มันเทียบไม่ได้อ่ะ มันไม่ขึ้นเป็นสองอ่ะ เดี๋ยว หายไปยังสีดำหายไปยัง
ยังเลย
หายแล้ว
หายไปยังหายไปแล้วเนาะอ่ะก็เหมือนกับว่า
ครับ
อ่ะกระบวนการการรับน้ำนมดิบ รออะไรอย่างเงี้ยรอไอ้ raw milk reception ก็เอาไปปุ๊บกระบวนการก็คือน้ำนมดิบเข้าที่โรงงานปริมาณเฉลี่ยใส่ก็ได้แล้วก็ เก็บ มีการเอาไปตรวจสอบขั้นตอนที่2เอาไปตรวจสอบหาจุลินทรีย์และสารเคมี ที่กำหนดแล้วก็ขั้นตอนที่3เอาไปเก็บไว้ในแท้งอย่างเงี้ย คือถ้ามีรายละเอียดตรงนี้เราสามารถแจงได้ว่าแต่ละขั้นตอนเป็นยังไง แล้วก็เอาไปใส่ในฟอร์มที่ครู สั่งงาน work 5นะเอาลองอย่างอื่นบ้างดิอะ กระบวนการ อะไรอะผลิตภัณฑ์อะไรอะคิดหน่อยดิ เอาสนใจอยากจะทำอะไรกันบ้าง กระบวนการของผลิตภัณฑ์อะไร อาเลเหรอ กระบวนการ จำหน่าย เล ฟิโตเล มันฝรั่งเลไม่รู้มีป่ะลองสิ นี่มีการผลิต คือเวลา search อะครูชอบคลิกที่รูปด้วยเพราะครูอยากจะรู้ว่า มันมีเนื้อหาที่มาที่ไปหรือมีรูปอะไรที่มันนั่น การผลิตมันฝรั่งมันเป็น YouTube ไม่เอา โรงงาน list อ่ะงั้นลองดูทั้งหมดสิ มันฝรั่งแผ่นทอดสายการผลิต ลองดูสิ มันมีรายละเอียดบอกไหมว่ากระบวนการคือรับมันฝรั่ง ผ่านกระบวนการ รับออเดอร์อะไรยังไง มีวิดีโอให้ดูด้วยเนี่ย ผ่านการล้างแต่ว่ารายละเอียดมันไม่มีอะดิถ้ามันมีในวิดีโอแล้วมันทำให้เห็นรายละเอียด ได้ด้วยเนี่ย เป็นผู้ผลิตขนมขบเคี้ยว อันนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตทอด เดี๋ยวนะมันก็จะมี ใช้มันฝรั่งสด กระบวนการทั้งหมดอ่ะสดอ่ะคือมาจากไหนมันก็ต้องเขียนได้ ปอกล้างหั่น ซักผ้า อะไรอ่ะซักผ้าดีรดน้ำดีรดน้ำทอด รดน้ำตัวปรุงรส ออกมาแล้วก็มาเข้าเครื่อง สายการผลิตมีเครื่องทอด มีสายพานลำเลียง อาจจะไม่ได้เป็น เจ้าผลิตก็ได้หรือจะจัดส่งก็ได้เช่นสมมติว่า เป็นกระบวนการจัดส่ง จะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้หรือมันจะมีโฟลว์เช่นจะเอาส่วนของการผลิตก็ได้ ส่วนของการจัดส่งก็ได้ ส่วนของการจำหน่ายก็ได้ หรือจะเป็นทั้งหมดก็ได้ในหนึ่งสินค้านะว่ามีหลายๆกระบวนการสมมติ จัดส่งอะไรดีอะ กระบวนการจัดส่ง กระบวนการจัดส่งของ DHL ไป Big C อ่ะ ดู จัดส่งระหว่างประเทศ DHL จัดส่งของไปต่างประเทศ ช้อปปิ้งออนไลน์เบื้องหลัง ทำไม DHL Express ส่วนใหญ่จะเป็น DHL นี้ กระบวนการ คลังสินค้า Big C อ่ะ Big C งานประจำปีกิโลจิสติก Big C 50สินค้า Retail ศูนย์กระจายสินค้านี่ลองดูซิศูนย์กระจายสินค้า นี่เป็นไฟล์เลยกระจายสินค้า อันนี้มันเป็นองค์ประกอบเฉยๆแต่มันไม่ได้บอกกระบวนการ ว่ามันเป็นสินค้าอะไร อ่ะก็นั่นแหละนะไม่ให้เสียเวลา search เสร็จแล้วก็ ลองดูว่าเราสนใจ ในสินค้าตัวไหน นะคะเราสนใจในสินค้าตัวไหน เราอยากจะเข้าไปศึกษาต้องลอง search ดูนะ แต่ให้มันเห็นกระบวนการเพื่อที่เราจะ เอามาเขียน นะคะเอามาเขียนตัวนี้ได้ stop share แล้วก็ เอามาเขียนตรงนี้เป็น workflow นะอย่างอันนี้เป็นกระบวนการในการ ขนส่งผลิตภัณฑ์นมจาก เป็นบริษัท Dynamic Logistics ของบริษัท CP Meiji ก็พูดง่ายๆว่า CP Meiji อ่ะเขา ผลิตนมใช่ไหม พอผลิตนมปุ๊บเขาก็จะต้องมีรถที่ขนพวกนมจากโรงงานอ่ะไปยังศูนย์กระจายสินค้าหรือว่า ไปยังCPO อ่ะนะคะไปยังศูนย์ CP เซเว่นนะคะ ก็ มีการเขียนนะคะว่าเป็น workflow ของแผนกปฏิบัติการขนส่ง อันนี้ก็คือแค่เรื่องขนส่งเท่านั้น นะแต่ flow ของมันก็คือตั้งแต่รับออเดอร์ คุณจะขนส่งได้มันก็จะต้องเกี่ยวพันกับ กระบวนการรับออเดอร์ หรือ แผนกรับ receive นะคะ receiving อะไรพวกอย่างเงี้ย นะคะก็ดูว่ารายละเอียดก็คือติดต่อประสานงานเพื่อรับออเดอร์นะคะ เวลาที่รับออเดอร์มันอาจจะมีช่วงเวลาถ้าเรามีข้อมูลเขียนนะ มันก็จะมีช่วงเวลา นะคะ space พื้นที่ก็อาจจะในออฟฟิศ นะคะ resource ก็คือฝ่ายไหนหรือใช้คนตรงไหนหรือใช้ทรัพยากรอะไร ใช้คนใช้ฝ่ายตรงไหนนะคะ resource ส่วน tool เครื่องมือที่ใช้ก็คืออุปกรณ์ บางส่วนอาจจะใช้แพลเลตบางส่วนอาจจะใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แบบฟอร์มการตรวจรถแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ เนี่ยมันก็จะใส่เรียงไปอย่างเงี้ยนะคะนี่แล้วความผิดพลาดของสายงานนี้มันส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เรารู้กระบวนการก่อน พอเรารู้กระบวนการตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะเดี๋ยวอาจจะมาเชื่อมต่อกับเรื่องของวิเคราะห์แผน Source Make Delivery อีกทีหนึ่ง ว่า ถ้ากระบวนการในเรื่องของการ ปฏิบัติการขนส่งนมเนี่ยคุณควรจะวางแผนในเรื่องของอะไร ในการรับออเดอร์เนี่ย จะวางแผนยังไงในการซอสเนี่ยจัดหาเนี่ยคุณจะจัดหาอะไรอุปกรณ์ เครื่องไม้ใช้สอยอะไรนะคะคำว่าซอสไม่ได้จำเป็นต้องจัดคำว่าจัดหาไม่ได้จำเป็นแค่เฉพาะซัพพลายเออร์เท่านั้นนะ บางทีจัดหาอุปกรณ์เครื่องมืออะไร ก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ make นะคุณจะต้องทำการยังไงที่จะทำให้รถเนี่ยมันไปสามารถขนส่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าได้ทัน on time right place right time นะคะ delivery นะคะแล้วก็จะมีวิธีการ return ยังไงถ้า ข้อกำหนดในการส่งคืนถ้าหากมีข้อ เขาเรียกอะไรข้อผิดพลาดทางด้านอะไรนะสามารถส่งคืนได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวอันเรื่องสกอร์ไว้ก่อนแต่ว่า work ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่จะให้เราแหละไปศึกษา นะคะแล้วก็หารูปก็ search เอาใส่มานะคะรูป ก็ดูว่ากระบวนการเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรก็พยายามใส่รูปมาให้ได้นะคะ จัดตารางการขนส่งนะเพราะเราต้องมีการวิ่งไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้ข้อมูลพวกนี้ มันจะมีอยู่ ต้องไปดูตามแบบพวก งานวิจัยนะกระบวนการการขนส่งกระบวนการอะไรพวกนี้ถ้าไปดูตามงานวิจัยหรือไป search ดู ในองค์กรอ่ะมันจะมีกระบวนการตรงนี้ระบอกรายละเอียดอยู่ เหมือนที่ครู search นมเมื่อกี้นี้จริงๆมันก็จะมีกระบวนการในการ รับนมไปขายก็มีนะในอสคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า กระบวนการในการ คลังสินค้าของ Tesco Lotus อันนี้เนี่ย การบริหารพื้นที่คลังสินค้า Tesco Lotus จอมันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ เป็นจอดำดำ เหมือนเป็นแบบส่วนตัวค่ะ
อ่ะอันนี้ขึ้นแล้วชัวร์
ขึ้นแล้วค่ะ
การบริหารจัดการพื้นที่คลังสินค้าของ Tesco Lotus เนี่ยต้องลองเข้าไปดู เขาใส่ข้อมูลไว้ไหมกระบวนการในการบริหารพื้นที่ เกี่ยวกับเราอ่ะลองดูดิ อ๋อนี่เขาเน้นเรื่องของ เป็น supply chain Unilever P&G แล้วก็เครือข่ายเกษตรกร แต่มันไม่มีถ้ามันมีข้อมูลนะถ้าไป search อะไรหลายอันน่ะ ไปเจอเนี่ยอย่าง เขาเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายสินค้าให้เกษตรกรเนาะช่วงหลังๆนะ Tesco Lotus เห็นโฆษณาเขาไหมเขาจะเคลมตัวเองว่าแบบ เขาเป็นแบบว่า เป็นห้างสรรพสินค้าที่แบบว่า มีการเชื่อมต่อกับ เชื่อมโยงกับกลุ่มเกษตรกรน่ะในเป็นผู้ผลิตน่ะเราอ่ะ เน้นในเรื่องของวัตถุดิบที่เอามาขายใน โลตัส ในอะไรอย่างเงี้ย นะ ไอ้กระบวนการตรงนั้นน่ะกระบวนการในการรับผักมาแล้วก็ ติดต่อกับเกษตรกรด้วยวิธีอะไรถ้าไป search เจอนะน่าสนใจ ใช่ไหมก็กระบวนการแรก flow แรกก็ติดต่อเกษตรกรติดต่อเกษตรกรในเรื่องของการรับออเดอร์การรับออเดอร์จะรับด้วยวิธีไหน นะเกษตรกรกับเราเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันช่วยไหมในการติดต่อจากนั้นเกษตรกรก็จะต้องมีการเอา ขับรถมาส่งผักที่ DC ที่ศูนย์ในการ ศูนย์ในการที่จะในการล้างแล้วก็แพ็คผัก นะคะเป็น DC นะคะเป็น เรื่องของ distribution center เป็นศูนย์การที่จะกระจายสินค้าหรือบริหารจัดการสินค้า นะคะ แล้วก็ดูออเดอร์ที่จะต้องกระจายไปตาม จะส่งผักตรงนี้ให้ไปตามโลตัส สาขาต่างๆในโซนพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สามารถทำได้ นะคะถ้ามีข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะฝึกเราก็คือให้เราอ่ะฝึก search หาข้อมูลด้วยนะคะปี 4แล้วบางที เวลาเราจะไปทำงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ จะต้อง search อะจะต้องหาข้อมูลจะต้อง นี่อันนี้ก็เป็นคลังสินค้าของกรณีศึกษา เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ เสียงไม่ออกใช่ไหมคะ พี่เสียงไม่ออกใช่ไหม
ไม่ครับ
แชร์ อ๋อ ถ้ามันเปิดจากตรงนี้มันต้องเซฟก่อน ไม่ออกใช่ไหมคะเสียง
ไม่ครับ
โอเครู้ละ อ่ะลองอีกที เสียงมายังคะ เสียงมายังคะ
มาแล้วครับ
มา
ดังมาก
ใช่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้น้องเทโก้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับคลังสินค้าของเทโก้โลตัสกันนะคะ
คลังสินค้า
เพื่อนๆเคยเข้าไปซื้อของที่ห้างเทโก้โลตัสบ่อยๆกันใช่ไหมคะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการจัดการสินค้าคงคลังของเทโก้โลตัสเป็นยังไง วันนี้น้องเทโก้จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมคลังสินค้าของเทโก้
เดี๋ยวครูผ่านไป